ว่าบริบทนั้นเกิดขึ้นที่ไหน ใครพูดกับใคร หัวข้อที่พูดนั้นคืออะไร และ mood and tone ของบริบทนี้เป็นอย่างไร กฎข้อแรกของการทำข้อสอบประเภท Reading and Speaking นะคะ คือต้องดูบริบทหรือสิ่งแวดล้อม ว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่ไหน ข้อ สอง คือ ใครพูดกับใคร คู่สนทนาเป็นใคร หัวข้อที่พูดนั้นคืออะไร ส่วนข้อสุดท้ายคือ mood and tone mood and tone ก็คือว่าบรรยากาศของการสนทนาในขณะนั้นเป็นอย่างไร เช่น การสนทนานั้นเกิดขึ้นบนรถแท็กซี่ ผู้โดยสารมีความรีบ เนื้อหาของการโต้ตอบก็เป็นลักษณะหนึ่ง หรือนักเรียนกำลังจะสอบ แล้วก็คุยกับเพื่อนมีความกังวลอยู่ เพราะฉะนั้นการคุยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง หากเราจับอารมณ์ของคู่สนทนาในเหตุการณ์นั้นได้ เราจะเลือก choice ให้เหมาะกับบริบทนั้นได้ดีค่ะ แม่ยอจะนำข้อสอบ Listening and Speaking จากข้อสอบเก่านะคะ ทั้ง GAT และก็วิชาสามัญมาวิเคราะห์และอธิบายให้ฟังนะคะ โดยเลือกจากสถานการณ์ที่หลากหลาย อาจมีหลายคลิปหน่อย แต่จะพยายามทำให้สั้นๆ แต่ถ้าน้องๆดูไปเรื่อยๆหลายคลิปก็จะเกิดความเข้าใจที่ดีขึ้น จากนั้นอยากให้ทำแบบฝึกหัดต่อเองค่ะ เรื่องนี้จากข้อสอบ GAT ปีล่าสุดนะคะ มีชื่อบทสนทนามาให้ด้วยค่ะ ซึ่งช่วยได้มาก Towards the end of business meeting ตอนจบของการประชุม เมื่อเห็น dialogue สิ่งแรกคือสแกนหาว่าบริบทนั้นเกิดขึ้นที่ไหน ใครพูดกับใคร หัวข้อที่พูดนั้นคืออะไร และ mood and tone ของบริบทนี้เป็นอย่างไร
เมื่อสแกนคร่าวๆ คือเป็นการประชุมในออฟฟิศ เป็นการคุยกันระหว่างเจ้านายกับเลขา เนื้อหาในบทสนทนาเป็นการทบทวนการเตรียมงานประชุมในวันถัดไป Mood and Tone มีความเครียดบ้างแต่ไม่มาก ทุกอย่างยังควบคุมได้ การมีข้อมูลเหล่านี้ไว้ในหัวจะทำให้เราเลือกตัวเลือกได้ถูกต้องค่ะ เลขาพูดว่า We need to book a meeting room for tomorrow, but there aren't many left.
เลขารายงานว่าต้องจองห้องประชุม แต่ไม่ค่อยมีห้องเหลือแล้ว ตีความได้ว่ายังมีอยู่บ้าง มาดู choice ข้อหนึ่งกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง
Choice ข้อหนึ่ง I'm still working on it แปลทื่อๆว่าฉันยังทำงานนี้อยู่ แต่จริงๆ แปลว่า เธอยังพยายามเรื่องนี้อยู่ยังไม่ทิ้ง คือเรื่องไฟให้ได้ห้องนี่แหละค่ะ ข้อ สอง You know I'm busy คุณก็รู้ว่าฉันยุ่ง อืม ข้อนี้เลขาควรพูดไหมคะ We can postpone the meeting เราสามารถเลื่อนประชุมได้ ข้อ สี่ The deadline has passed เส้นตายผ่านไปแล้ว ข้อ ห้า Tomorrow is a busy day for me พรุ่งนี้ฉันยุ่งมาก
ก่อนตัดสินใจเลือกต้องดูสิ่งที่ตามมาคือคำพูดของเจ้านายอีกทีค่ะ ต้องเลือกให้สอดคล้องกัน
เจ้านายพูดว่า Please try your best to get us a room. You know we can't reschedule the meeting. คือเจ้านายพูดว่าทำให้ดีที่สุดเอาห้องมาให้ได้ คุณก็รู้ว่าเราเลื่อนประชุมไม่ได้ อันนี้เป็นข้อจำกัดนะคะ
เมื่อกลับไปดู choice จะเห็นว่าข้อ สอง ถึงข้อ ห้า เป็นข้อที่เลขาไม่ควรพูด ข้อที่ถูกต้องคือข้อ หนึ่ง ค่ะ คือถึงเธอยังไม่ได้ห้อง แต่เธอก็ยังพยายามอยู่ มาทำความเข้าใจงานเลขานุการกันหน่อยค่ะ เลขานุการเป็นผู้ช่วยที่ใกล้ชิดที่สุดของเจ้านาย เป็นแขนซ้ายแขนขวาเลยก็ว่าได้ ต้องรู้ความเป็นไปทุกอย่าง ต้องช่วยงานของเจ้านายให้สำเร็จลุล่วง ทำงานลดภาระลดความกังวลให้เจ้านาย ควรจะทำงานรวดเร็วและไม่พลาดด้วย คำพูดประเภทบ่น ปัดภาระ หรืออ้างโน่นอ้างนี่ หรือคำว่าฉันไม่รู้ไม่ควรหลุดมาจากปากของเลขานะคะ
บรรทัดถัดไป เลขาพูดอะไรบางอย่างแล้วตามด้วย I will also make sure all the presentation slides are ready on the computer. ฉันจะให้แน่ใจว่าสไลด์ presentation ทั้งหมดพร้อมในคอมพิวเตอร์ มาดู choice กันค่ะ
ข้อหนึ่ง You can help me if you want to. คุณช่วยฉันได้ถ้าคุณต้องการ ข้อสอง You should have known this. คุณน่าจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว สาม This problem happens all the time. ปัญหานี้เกิดขึ้นตลอดเวลา สี่ I don't know that. ฉันไม่รู้เรื่องนั้น ห้า I'll do my best. ฉันจะทำให้ดีที่สุด ข้อที่ดีที่สุดคือข้อ ห้า ค่ะ ฉันจะทำให้ดีที่สุด และเธอยังยืนยันกับเจ้านายต่อด้วยว่าสไลด์ Presentation จะต้องเรียบร้อย แสดงว่าเธอเป็นเลขามืออาชีพจริงๆค่ะ
เจ้านายก็กล่าวว่า Good, and don't forget to organize the handouts for the meeting. ดี แต่อย่าลืมเตรียมเอกสารแจกในที่ประชุมด้วย เจ้านายชมแล้วก็เตือนเรื่องปลีกย่อยอีก ต่อด้วยคำพูดของเลขาว่า Don't worry, Anne and I will also see to it. ไม่ต้องกังวลค่ะ แอนกับฉันจะดูเรื่องนี้
เห็นไหมคะว่าเลขาจะต้องลดความกังวลให้เจ้านาย ช่วยดูช่วยคิด
บอสกล่าวอะไรบางอย่างนะคะ เจ้านายพูดอะไรแล้วบอกว่าเจอกันพรุ่งนี้ ข้อหนึ่ง I know you are good friends. ฉันรู้ว่าเธอเป็นเพื่อนที่ดี เอ่อ เจ้านายไม่ใช่เพื่อนคุยนะคะ สอง We have solved many problems. เราแก้ปัญหาได้มากมาย ดูก่อนนะคะ ข้อ สาม Then that concludes our meeting today. ถ้างั้นก็ปิดการประชุมได้ อ่า ข้อนี้น่าสนนะ ข้อ สี่ The report needs to be typed. รายงานต้องถูกพิมพ์ ข้อ ห้า You two will be promoted. เธอทั้งสองจะได้เลื่อนตำแหน่ง เอ๊ะมันเหมาะกับบริบทนี้ไหม ต้องคิดดู
หัวข้อบอกแล้วว่าเป็นตอนจบของการประชุม เมื่อเจ้านายพูดคำสุดท้ายว่า see you all tomorrow ก็คือเป็นการปิดการประชุมไม่ควรมีประเด็นอะไรต่อไปแล้ว ข้อที่ถูกคือข้อ สาม ค่ะ Then that concludes our meeting today.
ศัพท์ที่ควรโน้ตไว้นะคะ do your best, do my best คือแปลว่าทำให้ดีที่สุดของใคร แล้วแต่ใครพูด ถ้าเราพูดว่าฉันจะทำให้ดีที่สุดก็คือ I will do my best อีกคำคือคำว่า promote promote ในที่นี้หมายถึงการเลื่อนตำแหน่งนะคะ อีกคำคือ postpone เลื่อนออกไป เช่น postpone the meeting เลื่อนการประชุม อีกคำที่เหมือนกันและมักจะเจอในบทสนทนาคือคำว่า put off ระวังนะคะ คำนี้ต้องท่องเลย put off แปลว่าเลื่อนค่ะ มีคำที่คล้ายคลึงคำว่า postpone หรือคำว่า put off ก็คือ reschedule reschedule ก็มาจากคำว่า schedule ที่แปลว่าตารางหรือนัดหมาย หรือที่คนไทยเรียกว่า schedule นั่นแหละค่ะ ทีนี้พอ reschedule ก็คือหมายความว่าเรานัดหมายใหม่ หรือจัดตารางใหม่นั่นเอง
คราวหน้าจะมีตัวอย่างบทสนทนาในสถานการณ์อื่นๆมาให้อีก คอยติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ